เขาเป็นทีมที่แข็งแกร่งอีกทีมหนึ่งเลยครับผม
โอ้โห
สองทีมนี้เป็นทีมที่เก่งครับมันเดาได้ยากครับถ้าผมคิดว่าน่าจะเป็นเจ้าบ้านครับ
ใครเขียนสคริปต์ให้เขาครับ
อเมริกาเหนือครับ
North America instead of Singapore. We will find out. We will find out. Remix, congratulations. You're through to the quarterfinals.
เบื่อไหมเวลาจะซื้อหรือจะขาย ID เกมทีไรโดนโกงทุกทีนี่เลยขอแนะนำเพจแอดมินต้น
No.
TP7 เพจรับซื้อและขายรหัสเกม RoV ที่ดีที่สุดณตอนนี้มี ID ให้เลือกเพียบเริ่มต้นเพียง 50 บาทเท่านั้น และใครที่เบื่อหรืออยากจะขาย ID เกม RoV ก็สามารถขายได้ที่เพจเช่นกันเพจแท้ยอดไลค์80,000เดี๋ยวจะแปะลิงก์เพจไว้ให้ใต้คลิปขอบคุณมากครับ
Okay.
แม็กมูราดนะครับคิกซี่ตีมี่ลิปโป้ครับในขณะที่ไทยนะครับก็เป็น แลสไวโอเลตไอริอลิสครับและมาลอดฮะ
ใช่ครับ
ถ้าพูดอย่างนี้ในไทยจริงๆนี่คนจับภาพด่าเลยนะพูดไม่ตรงกันเลย
ทำไมฮะ ไม่
<laughs> ไม่เรียงลงมา
<laughs> นะเลี้ยงขึ้นเลี้ยงขึ้นเปลี่ยนมิติใหม่ นะครับตรงกลางก็เจอกันระหว่างเมย์ครับตอนนี้มา invade มาตั้งแต่เลเวลแรกๆเลยครับสำหรับทางเจมโคกับเชอรี่ ตัดไปเรื่อยเลยครับตรงนี้ครับกลับเข้าฟาร์มตัวเองฮะรอสักแป๊บหนึ่งนะถึงจะเริ่มเดินเกมครับตรงนี้ ทางมูราดเองก็ไปที่ red buff ของทางไทยแลนด์เหมือน กัน
ครับ
ได้มาเหมือนกันด้วยนะครับ ตรงกลางก็ยังทรงๆกันอยู่ครับตัวด้วยความเป็นแรสเนาะ คืออาจจะเคลียร์ creep wave ยากสักนิดหนึ่งฮะ
ฮะ
แต่อุ้ย้
โอ
อาจจะได้ความแรงกับคนที่แลกมา
ย The best support ทั้งคู่ป้าวและกิ้งไปโดนป้อมฮะ เหมือนแบบรอจังหวะกันอยู่ครับ ตรงกลางฮะ เข้ามากระแทกใส่ครับ โดนไปครึ่งหลอดครับโอ้ตันและยิงตันและยิงฮะ กดดันเนี่ยตัว support ฝั่งตรงข้ามได้ฮะไทยแลนด์
แล้วเกมนี้นี่เหมือนจะตึงมือครับเพราะว่ายังไม่มี
ครับ
First Blood เกิดขึ้นเลยครับ โอ้ทั้งสองทีมเรียกว่าเอาชัวร์ไว้ก่อน
ใช่ฮะ
นะไม่มีการเข้าไปกดดันในเลนเลยนะครับนิดๆหน่อยๆเท่านั้นเองสำหรับเลนบน
แต่ตัวอย่างมูราดเลเวล4ในขณะที่เจมโคเลเวล3เนี่ย
นั่นน่ะสิไม่รู้จะเป็นปัญหาหรือเปล่านะครับ
โดนแน่ๆหรือเปล่า
โดน
Dimension Slash
ไดวิสแลนนี่รู้เรื่องฮะ
มาแล้วดาบมีแสงครับหาตัวครับ
พับพับหาไม่เจอปับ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 ตรงนี้แล้วกัน
ตีมังกรครับ
เชอรี่ก็ยังไม่สี่ด้วยนะครับ
ใช่ครับและเจมโคก็ยัง3เช่นเดิมนะฮะโดน knock up ไปและ reset มังกรกลับมาได้ครับสำหรับไทยแลนด์นะแต่เสียเลือดไปคนละนิดคนละหน่อยครับ ส่วนด้านบนก็ตีกันไปฮะ
นะหรือว่าเป็นลิ้นกับฟันกันสู้กระทั่งกันไปก็ไม่มีอะไรหรอก
โอ้โดนไปครึ่งหลอดแล้วโดนไปครึ่งหลอดแล้วตัดภาพไหม
เขาน่าจะเชื่อมั่นว่าน่าจะหนีได้
โอ้จะหมดแล้ว จะหมดแล้วอ่ะ จะหมดน่าจะหมดแล้วอ่ะ
นะ โดนเข้าไปหนักเหมือนกันครับดัสนะครับเพราะว่า ไอรินะครับคือไอริมันก็ยังแรงอยู่ดีแหละถ้าพูดกันถึงเจ้าตัวแล้วเนี่ย
ครับ
นะครับ
มันฟุบฟับฟุบฟับนะ
ปั๊บฉับไวแต่ว่า
ใช่ถ้า
จะมี first blood กันเมื่อไหร่ต้องมาดูเพราะว่าเมื่อกี้นี่มังกรก็ reset ไปรอบหนึ่งแล้วยังไม่ได้เปิดไฟแต่ตรงนี้
โอ้ยลากคลิกซี่กลับมาแต่คนที่เดิน support นะครับไม่ใช่ฝั่งของไทยแลนด์นะ เฮ้ยมีแอบเฮ้ย เอาครับดักตีมี่หรือไงฮะตีมี่ยังเลเวล3อยู่ไม่มีบิลลิ่งกับโบ แต่ตอนนี้นี่ฝั่งตรงข้ามพร้อมบวกแล้วนะฮะมูดาดเลเวล5มี Dimension Slash ครับรวมถึง Lift Off ของแม็กฮะ บุกบาก
บาดมาทีนึงนี่ลดเยอะเหมือนกันเยอะเยอะเหมือนกันแต่บทเอาอีกแล้วครับมีพันทะเลาะกันอีกแล้วฮะ
ตีเข้าไปครับ
โอ้โห
แต่หน้ามังกรนี่แหละครับ น่าลุ้นเหลือเกินครับตัดภาพไปที่มังกร
นี่มาแล้วฮะมารวมตัวกันแล้วครับสำหรับทางสิงคโปร์อ้าวแล้วช็อกอะ
อ้าวช็อกใส่เปิดปุ๊บนะแบบนี้ครับและใช้ skill เก็บคลิกซี่ไปได้ก่อนรวมถึงตีมี่ที่ยังไม่มีนะครับบลิงกับโบครับและโดนต่อยจากมีมาร์คฟันจากเชลลี่เป็น
หาย
double kill จากเชลลี่ฮะ
โอ้โห โอ้เรียกว่าเป็นแผนแบบล่อซื้อฮะให้เข้าทางนั้นตัวเองแล้วมีช็อกวงกว้างจากมาหลอดไม่รู้เรื่องครับ
โอ
ไม่มีอะไรหยุดเขาได้อะ
้ เป็นแผนการฟิตฟ็อกฮะ
อะไร
ปากบ
ปากบ
บนปากบล่างเลยฮะ ตอนแรกจะเอาฟิตฟ็อก up ฟิตฟ็อก down ก็กระไรอยู่ นะ
<laughs> นะปากบบนปากบล่างนั่นเอง
แต่นี่ครับ <laughs> ด้านล่างครับได้ป้อมไปแล้วนะฮะ 0-2 ครับไทยแลนด์นำครับ
เอาแล้ว
โคโนโฟดักอุ้ยตาตันสวยนะฮะ
ไม่มีอะไรมากกว่านั้นครับ
เป็นแบบเอาจริงผมชอบการวาง skill แล้วใช้ skill ของมอสมากนะ
ครับ
คือโคโนโฟแต่ปุ๊บรู้ว่าข้างข้างต้องถอยแล้วก็ใช้ stun ไปข้างหลัง
นะ
คือมันต้องโดนแน่ๆสักตัวนึงอ่ะ
เรียกว่าเป็นมอสตาดามุสที่แท้ทรู นี่ครับ
คิดวิเคราะห์แยกแยะมาเรียบร้อยแล้ว
นะนี่ครับเป็นจังหวะเมื่อกี้ครับที่โดน โดดเข้าไปแล้วมีมาร์คเองก็มาช่วยทำ damage ด้วยนะทำให้ตัวละครอย่าง ลินดิสเข้าไปคิกซี่ตายไปนะครับ
ครับ ปึ๊บมังกรเล็กนี่ไม่รู้ว่าใครได้แต่ว่าชีวิตของแม็กคงจะเอาไปได้ไม่โอ้เอาไปกลับไปไม่ได้ฮะ
เอา โอ้โหชีวิตนั้นหาไม่ครับไม่รู้ว่าได้มังกรด้วยหรือเปล่าครับแต่เมื่อกี้นี่ทีมงานมากันพรึบพรับฮะ
แต่เมื่อกี้ผมเห็นออร่าแวบๆจากโอ้ไอริผมว่าได้มังกรแหละวิ่งเร็วขนาดนั้นอ่ะ
นะ
นี่ฮะออร่าเขียวขึ้นเท้ามาเลยฮะ
นี่เขียวขึ้นมาละ เรามากันด้านล่างเอาไว้ด้วยครับ
เพราะว่ามังกรเล็กเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยให้แค่ regen เลือด
ใช่
เดี๋ยวนี้วิ่งเร็วด้วย ไปเลยวิ่งให้มาสุดโลกครับ
พุ่มซุ่มอยู่พุ่มเดิมครับยิงเลยนี่ทักทาย
โอ้ยิงออกมาก่อนเลยฮะไม่ให้เข้ามาเช็ค
ทักทาย
คือกดดันเลือดแล้วจะเอาป้อมนี่แหละโอ้ด่านล่างครับเอเปโซ่นะฮะผมบอกเลยว่าเข้มอย่างกับ
อ้าว
อะไรดีฮะ
ผมว่าน่าจะไม่เข้มนะถ้าตายแบบนี้น่าจะเรียกว่าหวานมากกว่า
เอาหวานเลยครับ
ใส่น้ำตาลเยอะไปหน่อยนึง
โอ้โหเอเปโซ่เน้นหวานเนี่ย
นะครับ โอ้โห นะ
เจอรีมิก solo queue ไปเหมือนจะยืนลำบากแล้วครับสำหรับเอสเปรสโซ่ฮะ นี่ฮะและเกมรับของมูราดนะครับเป็นอย่างที่เห็นคือมันเล่นยากฮะมันเก็บ
นะ
stack ยากครับ
อุ้ยมีหมาเมื่อกี้นี่เกือบเดินเข้าไปเจอทีมี่ดีก็ warp ได้ออกก่อนนะฮะสำหรับทีมี่ของ ทาง813
ครับ ถ้าเจอเนี่ยมีชกแน่นอนและเชอรี่ได้ฟอสเคปแล้วนะครับ
นะ ใช่ครับ
ลิปโป้ที่เรียกว่าเป็นเทพเจ้า1-1อ่ะเจอไอรี่ฮะโอ้
แต่พลาดท่าให้กับไอริสให้อย่างนั้นนะ
สาวชงชาครับร่างนี้ ชอบตอนแบบกดเปิดเลือกตัวมากเลย ดูสวยงามซากุระจ๋าเลย
ได้มังกรไปอีกตัวครับสำหรับทาง ไทยแลนด์ นะก็คือดูอ้าวตรงนี้ก่อนนะ
อ้าวโดนจับไหมฮะแต่เหมือนว่าสตันสวยอยู่ครับสำหรับตีมี่แต่เชลลี่ค่อนข้างอึดครับก็เลยทำให้รอดไฟไปได้
โอ้โห
อ้าวแล้วลิฟออฟไปแล้วเบรกกลางทางฮะ
เมื่อกี้นี่เหมือนจะไม่เข้าสุดด้วยครับทางด้านของเซหรือว่า
แม็ก ครับ
ตัวอย่างมูราดนะครับคือแต่ถ้าดูไปเนี่ยกลายเป็นทางฝั่งของเบคอนเองก็ยังกดดันเลนได้ดีอยู่ดีนะครับสร้างความกดดันได้อยู่นะครับแต่ยังไม่เสียป้อมเลยด้วยนะครับแล้วก็ค่อยๆแบบกัดกินป้อมเข้าไปค่อยๆแบบ
ครับผม
ทีละเล็กทีละน้อยนะครับค่อยๆตอดไปไม่เล่นเสียงเท่าไหร่นะครับคือด้วยความที่เป็นเกมตัดสินด้วยแหละเบคอนเองก็ไม่อยากแพ้หรอกนะครับเพราะว่าการเข้าเป็นที่หนึ่งของสายยังไงก็ดีกว่าอยู่แล้วนะครับ
ครับ กราบขอบพระคุณทุกท่านเนี่ยที่มาดูในช่วงเช้า9โมง100,000กว่าแล้วฮะตอนนี้
ครับผม
โอ้โห100,000กว่าท่านเนี่ยที่เข้ามารับชม บอกเลยว่าเกมแรกถ้าเกิดว่าใครติดมาดูทันเนี่ยเป็นกำไรชีวิตมากแต่ตอนนี้มอสโอ้ยืนอยู่นานแล้วเอาตัวรอดไม่ได้ด้วยฮะไม่น่าเชื่อสำหรับมอส
โอ้โห ออกไม่ได้ด้วยแล้วสโลหนัก
โอ้โหเดินวนครับ วนหลอกล่อฝั่งตรงข้ามจนยืนงงฮะ
โอ้โห
จนเพื่อนมาช่วยทันน่ะ
ใช่ครับ
เห็นไหมแม้จะไม่มีใครตายช็อตเมื่อกี้แต่อยากให้มี replay มากเลยเนี่ย
นะ <laughs> โอ้ได้เป็นช็อตแบบเหนือ
โอ้ยหมุนครับทุกอย่างผ่านไปไวมาก
ชูมือขึ้นแล้วหมุน นี่ฮะเก็บ ทางซูเซเนียลไปด้านล่างเองก็ยังดันลึกอยู่ครับสำหรับธนาดิมิกตัวเองมี
ครับ
skill หนีอยู่แล้วครับดันถึง3ครั้งรวมถึงนิโนคาริด้วยนะครับ
อ่าฮะ เจมโคครับ Broken Spear มาแล้วฮะในนาทีที่8ครับ แม้ว่าจะไม่ได้ฆ่าไม่ได้ assist อะไรใครเลยฮะแต่ว่าก็ยังเล่นได้ตามมาตรฐานของไวโอเลตอยู่ฮะ
นะ ก็ต้องดูว่าพอจังหวะเข้าปะทะจริงๆเนี่ยทางสิงคโปร์ทำได้ดีขนาดไหนครับดูเอาอุ้ย
โอ้ยนี่แหละตามมาตรฐานแต่ตอนนี้มาตรฐานดีครับฆ่าได้1ตัว
โอ้โห
เอาครับช็อตไฟฟ้าฮะ
โอ้โห
เอาครับเดี๋ยวรอสัญญาณภาพกันสักครู่หนึ่งเนี่ยกลับมาแล้วครับ
ครับผมเรียกว่า จานดำล้มเมื่อกี้ นะฮะ
เพราะมันยิงข้ามโลกมานะครับเพราะฉะนั้นมันก็อาจจะมีปัญหาเรื่องการเชื่อมต่อสัญญาณนะครับ
ครับผม เมื่อกี้นี่คือหมัดไฟจากมีมาร์คทีหนึ่งแล้วยิงปักปักมานี่เรียกว่าเนื้อเน้นๆเข้าไปนี่เนื้อแตกอะ
อ้าวแล้ว ตีมี่ครับที่ไม่มีบิลลิ่งอะโบภาพตัดกลับมาอีกทีน่าจะตายแน่นอนครับป้าบยิงปึ๊บ
สโลแล้ว นี่ไง
นี่ฮะเจมโคเป็นคนปิดบัญชีและเหมือนจะอยากจะเข้าไปฮะ
ไม่กล้า ใจไม่ด้านพอครับ
แต่ด้านล่างครับรีมิกตีป้อมเนียนแล้วครับ ตอนนี้รีมิกตีป้อมแตก
แตกแตก
แตก แตก
แตกหนึ่ง
แตกแล้วฮะโหแตกแล้วเพิ่งตัดครับ
โอ้แตกหนึ่งสวยพี่สวย โอ้โหแล้วจะต่อเลยหรือเปล่าครับตรงนั้นนะ
ครับ
ตรงกลางเองก็คลิปก็ไหลเข้ามาแล้วด้วยครับเชอรี่มีอันติครับช็อกฮะ
เอาครับ ใส่เข้าไปแบบนี้เต็มๆครับและการที่มีตัวยิงอย่างเจมโคที่เล่นไวโอเลตทำให้การตีป้อมมันค่อนข้างง่ายไม่เหมือน2เกมที่ผ่านมาที่เล่นตัวตีไกลฮะ
สบายสบายเปิดครับกิ้งไปยิงไป
โอ้และยังไม่เสียสัก
นะ
tower ขึ้นไปด้านบนต่อครับสิงคโปร์บอกเลยว่าย้ำแย่แล้วตอนนี้ครับยังยิงยังกิ้งยังยิงยังกิ้งแล้วเข้าไปต่อครับป้อมแตกเป็นสัญญาณในการบวกครับและตอนนี้สิงคโปร์ไม่มีอะไรจะเสียแล้วครับพุ่งออกมานอกบ้านครับแต่เจอมีมาเข้าไปครับใช้
ไปฮะ เอา
skill ครับทุกอย่างเหมือนเป็นรูปตัว L แต่ว่ากลายเป็นรูปตัว D ที่แปลว่า dead ครับ dead หมดทีมฮะสำหรับฝั่งสิงคโปร์ที่เข้ามากันบ้านเมื่อกี้3ตัวโอ้และมีมูราดกับทางฝั่งของคริกซี่ครับที่ยืนอยู่เหงาๆฮะในบ้านของตัวเองครับและไม่สามารถกลับบ้านได้อีกหนึ่งตัวครับเหลือคริกซี่คนเดียวเท่านั้นครับสำหรับสิงคโปร์มีมาเข้าไปโชว์ลิวเคนและสปอยครับภูเก็ตครับและตอนนี้ฟันโดยเชอรี่เป็นบัญชีป้าโอ้ยไม่โดนฮะติด
โอ้โห ไป ปะโอ้ไม่โดน
speed วิ่งหนีออกไปได้รักษาชีวิตแต่ไม่สามารถรักษาชัยชนะของตัวเองได้เป็นการชนะแบบ clean ๆของไทยแลนด์0-11ฮะ
โอ้โหเรียกว่ามาเนิบๆแต่มาเรื่อยๆไม่ยอมเสียใครไปสักตัวเดียวในเกมนี้เลยครับสำหรับทางไทยแลนด์นะครับโอ้โหถึงแม้เกมแรกมาเรียกว่าเปิดด้วยความฮิปสเตอร์
ครับ
ไปหนึ่งทีจากการหยิบมอตอสและโรมมิ่งซูก้า